สวัสดีครับคุณผู้ชม Headlightmag ทุกท่านวันนี้อยู่กับผมนะครับต๊อบอาทิตย์มิสุงมาก นี่เราอยู่กันในงานนี้เลยตอนนี้ Motor EXPO 2024คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าภายในงานนี้มีบูธรถแบรนด์รถอะไรมาโชว์คุณผู้ชมบ้างมีไฮไลท์อะไรเราจะไปกันแบบรวดเร็วนะคุณผู้ชมเริ่มกันที่บูธแรกเลยคุณผู้ชม XPeng นะจ๊ะนี่ไฮไลท์ของเขาคือรถตู้ไฟฟ้าใหม่ล่าสุดอย่าง X9 นะคุณผู้ชม G6 ก็ยังมาอยู่นะจ๊ะและฝั่งตรงข้ามของ XPeng นะจ๊ะก็นี่เลย Leapmotor นะ แบรนด์ใหม่ล่าสุดและข้างหลังบูธ XPeng เลยคุณผู้ชมก็จะมีจี๊ปกับเปอร์โยนะใครสนใจก็มาดูกันได้นะจ๊ะ มิตซูบิชินะจ๊ะนี่ปีนี้เขาชูโรงด้วย Xpander HEV คุณผู้ชม แล้วก็ส่วนของ Pajero Sport และ Triton ก็ยังคงมาโชว์เหมือนเดิมด้วย ถัดมาที่ Volvo คุณผู้ชมปีนี้เขาเอา EX90 มาโชว์คันจริงแล้วนะ ยังไม่เปิดผ้าคลุมเดี๋ยวรอดูในเทปเต็มเนาะใครสนใจก็มาดูกันได้นะจ๊ะ Volvo นะจ๊ะและฝั่งตรงข้ามของ Volvo คุณผู้ชม ก็จะเป็นที่อยู่ของบูธเทสลานั่นเองนี่มาโชว์ทั้งโมเดล 3 และโมเดล Y นะจ๊ะส่วน Juniper ยังไม่มานะคุณผู้ชม แล้วก็ไฮไลท์ของบูธฮุนไดก็จะเป็น SUV สุดหรูนะจ๊ะข้างบนเวทีนั่นเลยเป็น Palisade นั่นเองมาครบทั้งสีขาวและสีดำนะราคาดี2ล้านกว่าบาท นี่เลยนิสสันไม่พูดถึงไม่ได้นะแบรนด์เนี่ยคุณผู้ชมไฮไลท์ปีนี้เขาคือ นี่เลยเซเลน่ารอเปิดผ้าคลุมนะคะ รอดูซิว่าออปชันและราคาจะเซอร์ไพรส์ไหมหลายคนรอนะตัวเนี้ยแบรนด์ญี่ปุ่นพรีเมียมกันบ้างอย่าง Lexus นะจ๊ะปีนี้ไฮไลท์ของเขาก็คือ LBX Bespoke ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถ custom LBX ของคุณได้อยากได้แบบไหนก็มา custom กันดูที่บูธ Lexus นะจ๊ะ พอพูดถึง Lexus แล้วจะไม่พูดถึงแบรนด์นี้ไม่ได้นั่นก็คือแม่ของเขานะครับโตโยต้านั่นเองคุณผู้ชมปีนี้โอ้โหรถลาลาตามมาก แล้วก็ไฮไลท์ของบูธโตโยต้าปีนี้ก็คือแคมรี่นั่นเองจะเป็นใครไปไม่ได้นี่ยอดส่งมอบเดือนแรกมาแล้วนะคุณผู้ชม อันดับหนึ่งนะคะ D segment นะคะว่าไม่ได้นะคะ ถัดจากโตโยต้ามานะคุณผู้ชมแบรนด์นี้ไม่พูดถึงไม่ได้อีซูซุเองคุณผู้ชมปีนี้เขาไม่ใช่พ่อน้อง All New แล้วแต่เป็นนี้เลย พ่อน้อง Max Force นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุด 2.2 อันนี้ก็อยู่ 3.0 Max Force นะเขามาทุกโมเดลนะคุณผู้ชม D-Max ก็มา นี่และ Mu X ก็มาด้วยเหมือนกันนะจ๊ะใครสนใจมาดูได้ที่บูธอีซูซุนั่นเอง เกียร์นี่ไฮไลท์ของเขานี่นะจ๊ะ EV5 GT Line All Wheel Drive นี่ล้านปลายๆนะคะกับชุดแต่งแบบสุดพิเศษ เกียร์ EV9 GT Line ก็มาโชว์ด้วยเหมือนกันนี่คันใหญ่รถไฟฟ้าของเราเลยนอกจากนี้ฝั่งตรงข้ามเกียร์นะคะ โลตัสค่ะพร้อมกับนี่หน้าคุ้นๆนะคะ มีไฮไลท์อะไรครับคุณโลตัสคะมีอะไรไฮไลท์คะ
มีรถสองสี
ของสี
สองสีชุดแต่งพิเศษ อยากดูป่ะ
เปิดผ้าคลุมยัง
อยาก
เดี๋ยวพามาดูอีกทีหนึ่งนะคุณผู้ชมในเทปเต็มนะคะ
งานเริ่มเข้ามาดูนะ
บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวมานะคะ กระแสค่อนข้าง มาแล้วก็ซาไปอย่างรวดเร็วนะคะกับโอมาดาแอนเจคู่นี่ Range Rover ไฟฟ้าในราคาล้านกว่าบาท แต่ถ้าล้านกว่าบาทเนี่ยยังแพงไปคุณผู้ชม ก็มาที่บูธนี้กันได้นะวูหลิงนะยังอยู่นะคุณผู้ชมรถไฟฟ้าที่แบบเปิดตลาดมาก่อนในราคาแบบสุดประหยัดนะคะนี่ แต่ถ้าวูหลิง200,000กว่าบาทเนี่ยถูกไป นี่ดีกว่า 30.2 ล้านนะคะ กับ G Class 4x4 Square นี่ไฮไลท์ สุดอลังการของเรานะคะกับ G Class นี่คือที่สุดแล้วจริงๆ คุณผู้ชม นอกจากนั้นแล้วบูธเบนซ์นะคะเขายังมีเปิดตัวอีกมากมายเกือบ 10 รุ่นเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ EQS ตัวที่เป็นไมบัคก็มาแล้วด้วยนะคะ ประมาณ 12 ล้านเท่านั้นใครสนใจรถไฟฟ้าที่แบบ high-end สุดๆก็มากันได้ที่บูธ Mercedes-Benz จ้า แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากได้แบบหรูแต่อยากได้เป็นแบบรถ SUV ไฟฟ้าแบบสปอร์ตนี่ต้องทางนี้เลย Macan ไฟฟ้าจ้ามาแล้วกับบูธปอร์เช่นี่เองนี่นอกจากนั้นแล้วคุณผู้ชมถ้าอยากได้แบบคันใหญ่ขึ้นเนาะแล้วก็ราคาประหยัดด้วยก็ต้องเป็น Cayenne คุณผู้ชมมาเลยนะจ๊ะนำเข้าราคาย่อมเยาวก็มาดูกันได้ที่บูธปอร์เช่และถัดมาที่บูธฟอร์ดนะคะปีนี้ไฮไลท์ของเขาก็คือ Ford Ranger Raptor ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากได้แรปเตียเนี่ยอยากได้แรปสูง Raptor ของเราตัวพ่อสีส้มก็ยังคงมาอยู่รถเขาขนได้เยอะขนาดไหนก็นี่นะจ๊ะมีโชว์ให้ดูด้วยว่า ขนกระเป๋าได้กี่ใบนะถัดจากบูธฟอร์ดคุณผู้ชมมาที่บูธ Great Wall Motor อยู่ติดกันเลยคุณผู้ชมนอกจาก Good Cat ที่ราคาดีแล้ว 599 เนี่ย รุ่นใหม่ล่าสุดนะจ๊ะแทง700 High 4T แบบ Plug-in Hybrid นี่เห็นไหมคุณผู้ชมสีด้านๆนะคะคันนี้ใกล้เปิดราคาแล้วนะจ๊ะกับนี่ Power Sahara นั่นเองได้ยินว่าล้านต้นๆเท่านั้นนอกจากไฮไลท์บนเวทีแล้วคุณผู้ชมข้างล่างนี่มีรถตู้รุ่นใหม่ล่าสุดแต่ว่ายังไม่ขายนะคะกันนี่เลยเว80นี่ต่อเนื่องนะคะกับแบรนด์จีนแบรนด์ใหญ่อีกหนึ่งแบรนด์กับนี่เลย BYD ไฮไลท์ของเขาอยู่นี่ฮะ Sealion 7 นี่ไปลองขับมาแล้ว มาครบหมดนี่ Dolphin Seal M6 แล้วก็ Sealion 6 ที่เป็น Plug-in Hybrid ราคาสุดประหยัดก็มาแล้วนอกจากนั้นไฮไลท์ของเขาคุณผู้ชมบนเวทียังมีกระบะมาโชว์ด้วยแล้วก็ Sealion 7 ตรงกลางนะคะถัดมาเป็น Denza D9 นั่นเองไม่ใช่ BYD นะคุณผู้ชมต้องเรียกว่า Denza นะคะคุณผู้ชมนอกจากรถตู้ Denza D9 แล้วเขายังมีรถที่เป็นแบบรถเก๋งมาโชว์ด้วยนี่ไม่ใช่เป็น C9 GT นะคะแล้วก็ทางนี้ N7 เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะมาขายเมื่อไหร่ และฝั่งตรงข้ามของบูธ BYD คุณผู้ชมเป็นที่อยู่ของบูธ Audi นะจ๊ะนี่มากมายหลายรุ่นแล้วก็หลายสีมากมีรุ่นอะไรบ้างโปรโมชั่นดีขนาดไหนมาดูได้ที่บูธ Audi นะจ๊ะนี่และ ต่อเนื่องเลยนี่ถัดมาทางนี้ปีนี้ Suzuki ไม่ทำให้เราผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะกับ Carry ของเราดูซิว่าปีนี้เขานำเป็นรถอะไรนี่พันไทยคอฟฟี่มาดูด้านหน้าหน่อยเลยว่าเป็นยังไง ใช้บัตรแดงได้ไหมคะโควต้าได้เดือนละ10แก้วลด 50% สำหรับเมนูที่ชอบก็ต้องเป็น พันไทยพันไทยเย็นพันไทยเย็นพร้อมกับ mix ให้เลยนอกจากนั้นก็ยังมีรุ่นอื่นมากมายมันจะเป็น Celerio นะคะ Swift ของเราก็ยังคงอยู่ Ertiga ก็มาครบ อ่ะมาที่บูธ MG กันบ้างนะคุณผู้ชมปีนี้ไฮไลท์ของเขาก็คือ IM6 นะคะซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดผ้าคลุม ส่วนนอกจากนั้นแล้วเขาบอกว่าจะมี Cyberster ที่เป็นสีใหม่ด้วยแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นที่แบบเป็นกระแสมากๆตอนนี้ก็คือ MG4 สีส้มที่ทำราคามาเหลือเพียง 599 แล้วก็นี่ Maxus 7 ก็ลดราคาด้วยแล้วก็ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างของบูธ MG ที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือเขารับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานส่วนรายละเอียดการรับประกันเป็นยังไงคุณผู้ชมก็ไปดูเองนะคะ สำหรับบูธ Honda คุณผู้ชมปีนี้ใหญ่เหมือนเดิมส่วนไฮไลท์ของเขาจริงๆนั่นก็คือนี้เอง HRV ใหม่นะจ๊ะพร้อมกับบนเวทีหน้ามีสีใหม่มาโชว์ด้วย หลังจากเงียบเหงาไปหลายปีคุณผู้ชมนี่มาแล้ว BT 50ใหม่แต่ว่ายังไม่เปิดผ้าคลุมนะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วยังมี CX-5 Minor Change เออเขาบอกว่าสวยขึ้น สวยหรือเปล่า คุณผู้ชมก็มาดูเองได้เลย ควบมากันต่อที่บูธ BMW ปีนี้ก็คือเยอะเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นเซลล์ก็คือ นั่นบูธนะคะสำหรับปีนี้ไฮไลท์ของเขาคือใครคะนั่น X3 อยู่บนเวทีเลยตัวใหม่นะคะ แล้วก็ 320D M Sport นะ ที่เขาตัวชูโรงตัวขายของเขา ก็มาดูกันได้แล้วก็ถัดมานะคะ ในเครือนะคะกับ Mini Cooper อุ๊ยปีนี้ Mini Cooper สนุกนะ เพราะว่ามีหลายรุ่นนะคะที่เป็นรถไฟฟ้าแล้วก็รุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็น S-Man นะคะนี่ Mini Cooper SE ราคาประหยัดล้านกลางๆ และอีกหนึ่งรุ่นน่าสนใจนะคะกับ Countryman ของเรา อดทนจนกว่าจะ land นะคะกับจุนเหย่าของเรานี่ แบรนด์รถไฟฟ้าจากจีนมาอีกแล้วแบรนด์ใหม่นี่พร้อมกับเปิดตัวโมเดลใหม่ด้วยนะคะ Geely EX5 ค่ะนี่คันสีขาวโอ้ปีนี้รถจีนอ่ะสนุกนะ ทั้งแบรนด์ใหม่ทั้งโมเดลใหม่ก็คือเปิดตัวในงานไปเลย จะพูดถึงแบรนด์นี้ไม่ได้นะคะกับเครือฉางอันของเรามาครบ ไม่ว่าจะเป็นอวตารนี่ รุ่นอวตารวันวันมาโชว์ รุ่นขายดีของเขา S07 นะคะและ L07 ที่ได้ข่าวว่าราคาดีมากตอนนี้โปรโมชั่นลดกันไปเป็นแสน แล้วก็มีรุ่นใหม่มาโชว์ด้วยคุณผู้ชมรุ่นหนึ่งนั่นก็คือ Deepal E07 รถกึ่งกระบะกึ่ง SUV ที่มีฐานล้อยาวถึง 3,100 กว่ามิลลิเมตร ถัดจาก Deepal มาคุณผู้ชมจะเป็นบูธของนี้เลยไอออนนะคะไฮไลท์ของเขาก็คือ Aion V นี่ที่จะเปิดราคาในงานนี้เลย นอกจากนั้นเราจะมี Hyptec ST นะคะประตูปีกนก คันจริงเห็นวิ่งบนถนนแล้วสวยมากแต่ว่าถ้า Hyptec ST แพงไปก็มาดู Aion Y ของเราได้นะคะซึ่งราคาดีเหมือนเดิม packaging รถใหญ่ ขับดีด้วยเออใครสนใจก็มาดูกันได้ที่บูธไอออน Zeekr ค่ะนี่ นอกจาก X ของเราแล้วน้อง X ของเราที่จีจาร์ยังมีรุ่นใหม่มาโชว์ด้วย นี่นะคะไฮไลท์เอามาโชว์ก่อนจะขายหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งคันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกของรถตู้พลังงานไฟฟ้าที่แบบน่าสนใจหรือมันยังอเนกประสงค์ไม่พอต้องทางนี้เลยค่ะลิดาร่าค่ะรถกระบะพลังงานไฟฟ้าของเรา นี่ <laughs> เริ่มต้นไม่ถึงล้านนะคุณผู้ชมตัวถังแบบ monocoque พร้อมกับออปชั่นนะคะดีๆ เรามาถึงเชียงใหม่แล้วคุณผู้ชม ไม่เหมาได้ไหมครับพี่ <laughs> แบรนด์ใหม่อีกแล้วอีกหนึ่งแบรนด์นะนี่คิงลองนะคุณผู้ชมและบูธที่เราเผลอเดินเลยไปนะคะอยู่ตรงข้ามกับเกตบอลคุณผู้ชมนั่นคือเนต้านั่นเองมาครบไม่ว่าเป็นนี่ลดราคาประหยัดออปชั่นดีๆอย่าง Neta X นะคะ SUV ของเรา แล้วก็ราคาที่แบบจับต้องได้ง่ายที่สุดนี่ Neta V2 นั่นเองมี ADAS ให้ด้วยนะเออเห็นแบบนี้ ส่วนไฮไลท์จริงๆเนี่ยจะอยู่บนเวทีคุณผู้ชมเขาเอามาโชว์แต่ว่ายังไม่ขายก็คือ Neta S นะคะ บูธของ Maserati นะจ๊ะนี่ไฮไลท์ปีนี้ของเขาก็คือคันนี้เลย Gran Turismo Folgore ซึ่งแปลว่าน้องเป็นขุมพลังแบบไฟฟ้านั่นเองนอกจากนั้นแล้ว MC20 ก็ยังมาโชว์ตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะซื้อรถภายในงานคุณผู้ชมสนใจโปรโมชั่นแรงๆ มาได้เลยที่ Impact Challenger Hall 1-3นะคุณผู้ชมงานจัดตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่เวลาเที่ยงวันถึง 4 ทุ่มวันธรรมดาเนาะสำหรับวันเสาร์อาทิตย์เร็วขึ้น 1 ชั่วโมงเป็น 11 โมงถึง 4 ทุ่มที่จอดรถมีเยอะมากคุณผู้ชมตึกจอดรถต่างๆ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไม่มีที่จอดและถ้าใครไม่อยากเอารถมาเองมาได้เลยกับรถไฟฟ้านะคะ แล้วก็ต่อวินมอเตอร์ไซค์นิดนึงหรือขึ้น shuttle bus ตามจุดรับต่างๆ ได้เลยตามนี้เดี๋ยวเราจะขึ้น insert ให้ดูด้วย สำหรับรายละเอียดรถรุ่นต่างๆ เพิ่มเติมนะคุณผู้ชมสเปคละเอียดละเอียดเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ ติดตามชมได้ไง เว็บไซต์ headlightmag.com ของเรานะสำหรับคลิปพาชมงานแบบจิกกาดแบบจัดเต็มพิธีกรเยอะๆ จุกๆ เนี่ย ติดตามได้เร็วๆนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนเนาะเดี๋ยวไปดูรถต่อดีกว่าว่า เขาเปิดผ้าคลุมแล้วรถจะสวยไหมอ่ะไปดูกันดีกว่านะจ๊ะ